ก็นั่นแหละทุกคน คือสิ่งที่เรากำลังจะพูด ใช่ คือไม่โอเคเด้อ คือเราเปิดให้พิมพ์เลยแบบตามสบาย เราไม่พิมพ์แบบ เออ ปลอดภัย เออ อันนี้ห้ามพิมพ์ไม่ได้นะ อันนี้ไม่สุภาพ เราปล่อยเลย เราจะได้รู้ข้อเสียของเราด้วย แต่เราอะก๊อปแค่เสียง เราไม่ได้ก๊อปคลิป ทุกคนก็เห็นใช่ไหมว่าเป็นหน้าเรา ก็คือช่องนั้นอะก็คือเพื่อนเราเอง อันนั้นเราก็ไปเคลียร์กับเพื่อนวันนี้แล้วที่โรงเรียน แต่เราก็ไม่โอเคอยู่ดี เพราะเขาก็มาบอกว่า เออ เขาไม่ได้พิมพ์ โทรศัพท์เขาอยู่กับพี่ โอ๊ย มันจะรู้เหรอว่าเขาเป็นใคร ก็รู้อะเนาะ ไอเราก็แบบ เออ ก็ไม่ได้อยากมีเรื่อง แต่ว่ามันก็ไม่โอเคนะ ทำไงดีอะทุกคนช่วยคิดหน่อย คนแบบเนี้ยเนาะ เพื่อน อันนี้เพื่อนเราเอง ขอไม่บอกนะว่าชื่ออะไร เพราะทุกคนอาจจะเห็น ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแต่เพียงเท่านี้ ถ้าเราไม่ได้ลงคลิปก็นั่นแหละทุกคน เราตามเรื่องนี้มา ตามคดี เออ ใช่ ไม่ได้ตามคดีหรอก ตามวีนเพื่อน เออ โอเคทุกคน ถ้าเรายังไม่ลงคลิปก็จงคิดไว้ว่า เออ เดี๋ยวก็ลงคลิปแล้วเนี่ย กำลังจะลงเลย แต่ว่าคิดเรื่องนี้ได้ก็เลยมาลงคลิปนี้ก่อน ขอบคุณนะ ติดตามกันหน่อยเด้อ ตอนนี้ 45 แล้วจะครบ 50 50 ทุกคนจะได้ดูไลฟ์เราแล้วนะ แต่ไม่รู้จะมีคนดูหรือเปล่า โอเค แค่นี้ละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า